สวัสดีค่ะ มาเจอกับช่องพี่แสงแสงสาวโคราชกันนะคะ วันนี้วันนี้ไม่ได้ขายของค่ะ อืมหน้าสดได้ใจจริงๆ <laughs> มีศิลปะฝาผนังด้วยค่ะ มีศิลปะฝาผนังค่ะทุกคน เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นแบบว่า โอ้ยโอ้ยมันมีตรงไหนดีนะ อ่า ตรงนี้แหละ สวัสดีค่ะ ใครเอ่ยเข้ามาทักทายกันนะคะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันนะคะ เดี๋ยวขอใส่วิกตลกก่อน ใส่วิกตลกนะคะวันนี้ หาอะไรเล่นไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหนึ่งล้านดวงตา ทักทายกันนะคะ ก็เปิดค่าการมองเห็นให้กับตัวเองด้วยนะคะ วันนี้อ่ะอ่ะเป็นคนตลกอ่ะอ่ะเป็นคนสวย สวยแถมน่ารักอีกด้วย เราไม่จบค่ะ <laughs> ลองลองไม่จบลองไม่จบ อุ๊ยตกใจหายไปหมดเลย อุ๊ยอุ๊ยตกใจหายกันไปหมดเลย หน้าแปลกๆนะคะ หน้าแปลกๆ พี่แสงมาแล้ว พี่แสงมาแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ สามล้านดวงตาค่ะ สวัสดีค่ะ เอ๊ะ คอมเมนต์พี่แสงหายไปไหนเนาะ สวัสดีค่ะพี่มิตร ผัดกะเพราสองกล่องวันนี้แม่ค้าหยุดนะคะ วันนี้แม่ค้าหยุดค่ะ หยุดขายหนึ่งวันไปธุระค่ะ เลิฟหนึ่งขอบคุณมากค่ะสำหรับกดไลค์นะคะ อ่ะมันไม่ได้ อ่ะตรงนี้ก็ได้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะพี่มิตร สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับกำลังใจค่ะ ประชาอุทิศ คือวันนี้ผิดปกติค่ะ คือก็เลยขึ้นมาไลฟ์นิดนึง ซึ่งยอดวิวไม่ขึ้นอีกแล้วค่ะ ปกติลงไปจะไม่ได้อยู่ที่หลัก หลัก หลักสิบ เออ หลักสิบ ก็เลยแบบเออ ขึ้นไลฟ์หน่อย เปิดค่าการมองเห็นให้กับตัวเองนะคะ ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบไลฟ์สดสักเท่าไหร่นะคะ เพราะพูดไม่เก่ง ไม่เป็นไรค่ะ พูดคุยได้ตลกได้นะคะ ไม่ซีเรียสอะไรค่ะ นะคะ แสงไม่ซีเรียสอะไรนะคะ หยอกเย้ากระเซาเย้าแย่กันได้นะคะ ในห้องนี้ เอ๊ะ คอมเมนต์ <laughs> มีศิลปะ ก็คือเมื่อก่อนเนี้ย เป็น เป็นบ้านเช่าเนาะ อันนี้พี่แสงก็มาเช่าอีกทีหนึ่ง ก็ ก็ยังไม่ได้ลบศิลปะ เมื่อก่อนตรงเนี้ยจะเป็น อ่า สอนหนังสือ สอนหนังสือนะคะ เขาเป็นที่สอนหนังสือเด็ก เด็กเล็ก คราวเนี้ย เขาออกไปแล้วพี่แสงเข้ามาเช่า สวัสดีตอนเช้ามีความสุขประเทศแอลจีเรีย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ที่นี่ก็เริ่ม เริ่มสายแล้วนะคะ แปดโมงค่ะ แปดโมงอากาศก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ ตอนนี้เข้าอากาศร้อนแล้ว รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่าฝุ่นก็เยอะช่วงนี้ รักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ ก็ออกขึ้นมา ขึ้นมาวันนี้ก็คือช่องของพี่แสง ยอดวิวไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่าการที่เราไม่ได้ขึ้นมาไลฟ์ มาไลฟ์สดเปิดค่าการมองเห็นนะคะ เพื่อนๆขึ้น เอ๊ะ ทำไมเพื่อนๆขึ้น เออ พี่แสงก็เป็นคนที่ว่าไม่ชอบขึ้นไลฟ์สดนะคะ ไม่ชอบขึ้นไลฟ์สดเลย อ่า ก็ขอบคุณนะคะ สิบแปด ล้านดวงตาที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และอีกอย่างตอนนี้ ตอนนี้ใครมีเว็บพนันเข้าไปใน เอ่อในคลิปของเรา ก็พยายามบล็อกไปด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้เว็บพนันเข้ามาโดยที่เราไม่ได้ลบออกหรือนำออกหรือบล็อกนะคะ เขาก็จะคิดว่าเรามีส่วนร่วมตรงนั้นด้วย เพราะฉะนั้นเราเอาออกก็มีการเคลื่อนไหวระบบ เอ ไอ เข้าใจค่ะ เพราะว่าเรามีการลบออกแต่ก็ยังเข้ามาอีกใช่ไหมคะ เราก็พยายามเข้าไปบล็อกหลังบ้านนะคะ บล็อกได้แค่ไหนแค่นั้นค่ะนะคะ บางทีของพี่แสงอะบล็อกแล้วก็ยังมาอีก ยังมาอีก ก็คือการนำออกอย่างเดียวเลยค่ะ ก็คือมีการซ่อนนะคะ มีการซ่อน ซ่อนเอาไว้ก็คือไปบล็อกไว้ที่หลังบ้านนะคะ มา มาตรงไหนเราก็บล็อกตรงนั้นค่ะ ไม่เอาไว้นะคะ คือระบบเข้าใจค่ะ อุ๊ยกระรอก กระรอกเดินตามสายไฟ มี จะถ่ายให้เพื่อนๆเห็นได้ไหม เดี๋ยวนะ มีกระรอกมา มีกระรอกมา เธอจะยังอยู่ให้เห็นไหม นี่ค่ะ เออ กายกรรม กายกรรม กายกรรมค่ะ กระรอก กระรอก ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว กระรอกไปแล้ว มี มีกระรอกมาข้างบ้านค่ะ วันนี้ไม่ได้ขายของค่ะพี่มิตร วันนี้ไม่ได้ขายของ วันนี้จะไปธุระข้างนอก ก็เลยหยุดหนึ่งวัน ก็คือปกติแม่ค้าก็ไม่ค่อยได้หยุดร้านนะคะ ไม่ค่อยได้หยุด ขยัน ขยันค่ะ <laughs> เป็นคนขยัน เป็นคนขยัน บอก บอกว่าเป็นคนขยันเนาะ นี่ก็กะว่าจะขึ้นไลฟ์ประมาณสักยี่สิบนาทีค่ะ แล้วก็จะออกเดินทางไปข้างนอกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ขอขึ้นไลฟ์นิดนึง ขอขึ้นไลฟ์นะคะ มีใครมีแนะนำอะไรบ้าง มีเทคนิคการทำคลิปอะไรแนะนำกันได้นะคะ แนะนำกันเข้ามาค่ะ ตอนนี้ช่องของพี่แสงก็มั่วไปเลยค่ะ <laughs> มั่วไปเลยไปตามกระแสนะคะ ไปตามกระแส กระแสมาทางไหนไปทางนั้นค่ะ คลิป คลิปก็คลิปไปทางกระแสเลยนะคะ ช่วงนี้ ใครไปทางไหนไปด้วย เกาะไปด้วยคน นะคะ ตอนนี้เว็บเว็บพนันก็ไม่ได้เข้ามาแล้ว ประมาณสัก สามสี่ วันนะคะ สามสี่ วันไม่ไม่เข้ามาก็คือบล็อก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 เอาไว้ก่อนนะคะ บล็อกเอาไว้ก่อน แล้วตอนนี้นะคะ สำหรับที่เป็นครีเอเตอร์สร้างรายได้ อะไรหลายๆอย่างนะคะ โทรศัพท์อืดใช่ไหมคะ โทรศัพท์อืด ก็คือเราต้องเข้าไปดูด้วยว่า หน่วยความจำของเราเท่าไหร่นะคะ หน่วยความจำของเราเท่าไหร่ ก็คือของพี่แสงเนี่ยมันเป็นรุ่นเก่า เป็นโทรศัพท์รุ่นเก่า ซึ่งหน่วยความจำก็น้อยนะคะ ก็คือถ่ายไปออนไปลบไปนะคะ เพื่อที่ว่าไม่ให้ตัวเองงง งงกับว่าลงไปหรือยัง ลงไปหรือยัง อย่างเงี้ยนะคะ พี่แสงก็จะทำคลิปก็คือถ่ายไปแล้วก็ลงไป ลงไปเสร็จก็มาลบคลิปออกนะคะ ก็คือไม่ให้ แล้วก็ไปลบขยะอีกทีนึง เพราะว่าโทรศัพท์เราเป็นรุ่นเก่า เป็นรุ่นเก่า ก็จะทำไปลบไป ตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่ แล้วหน่วยความจำก็น้อย หน่วยความจำก็น้อยนะคะ พอน้อยปั๊บ พื้นที่ว่างก็น้อยด้วยนะคะ ถ้าเราจะไปซื้อ เอส ดี card มาเพิ่ม หน่วยความจำของเครื่องเราน้อย ถึงเราไปซื้อเยอะมา ก็ไม่ไม่เป็นผลนะคะ ไม่เป็นผลที่จะ เพราะว่าอันนี้มัน พี่แสงเคยไปซื้อซื้อ เอส ดี card มาเพิ่ม แต่ว่าหน่วยความจำของพี่แสงในเครื่องเนี้ยมันน้อยนะคะ พอน้อยปั๊บ มันไม่ไปที่ เอส ดี card ตรงนี้ก็จะอืดอืดอืด ถึงเราจะล้างแคส ถึงเราจะล้างแคสหรืออะไรก็แล้วแต่ มันก็ไม่ได้เบาไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนที่กำลังเป็นแบบพี่แสงก็คือหน่วยความจำน้อย อะไรเงี้ย ถ้าคิดจะไปซื้อโทรศัพท์ใหม่นะคะ ให้ซื้อหน่วยความจำเยอะๆ แรมเยอะๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญกล้องถ่ายรูปต้องสวยนะคะ เราต้องไปดูว่ากล้องถ่ายรูปได้ประมาณไหน อ่ะ ตอนนี้ก็ ไปสิบสองนาทีแล้วเดี๋ยวพี่แสงคิดว่าพี่แสงน่ะ จะ จะต้องเดินทางแล้วค่ะ นะคะ เดินทางแล้วก็มาพูดคุยกันนิดๆหน่อยๆนะคะมาพูดคุยกันนิดๆหน่อยๆพี่แสงก็ จะบอก ไปก่อนนะคะแล้วเจอกันไลฟ์หน้าค่ะพี่แสงก็พยายามจะขึ้นไลฟ์นะคะวันละสิบยี่สิบนาทีให้ได้ทุกวันนะคะเพื่อเปิดค่าการมองเห็นให้กับตัวเองค่ะ ให้กับช่องของเรานะคะ ใครที่ไม่ชอบขึ้นไลฟ์แบบพี่แสงก็พยายามหน่อยนะ <laughs> พยายามหน่อยนะแล้วก็บอกตัวพี่แสงเองว่าก็พยายามเหมือนกันนะคะ บ๊ายบายค่ะขอบคุณทุกการรับชมค่ะ บ๊ายบาย เอาแค่สิบสองนาทีก็พอ